ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้ ขอเสนอเรื่องราวสยองขวัญของผีไทยอันน่าขนลุกอีกเรื่องหนึ่ง ที่ซ่อนความลับที่มืดมนตั้งแต่อดีตตามการเล่าขาน มากับเรามาเปิดเผย ความลึกลับใน Ghost Hunt Diaries ในนิยายเสียงเรื่องผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำ ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำ เหตุการณ์ที่หนึ่งเสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้ระงมดังก้องไปทั่ว ดังก้องกังวานไปตามผืนน้ำคลองเก่าแก่ ท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายคล้อย ที่เริ่มอ่อนแรง ไอ้สนเด็กหนุ่มกลับบ้านช่วงปิดเทอมหลังจากไม่ได้กลับบ้านมานาน ไอ้สนหยิบคันเบ็ดพร้อมออกไปหาสหายเก่าไอ้น้อย ทั้งสองชวนกันไปนั่งตกปลาอยู่ริมคลองที่สมัยเด็กทั้งคู่เคยวิ่งเล่นและตกปลา สายเบ็ดของเขาทั้งคู่ จมอยู่ใต้น้ำอย่างเงียบงัน ไร้สัญญาณใดๆของปลา แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาในตอนนี้กลับเป็นเสียงร้องไห้ระงม ที่ดังมาจากอีกฝั่งของคลอง ไอ้สน เคยอาศัยอยู่กับยาย ที่กระท่อมหลังเล็กริมคลองแห่งนี้ เขาเคยใช้ชีวิตวัยเด็กวิ่งเล่นยิงนกตกปลาแถวนี้ จนกระทั่งเขาย้ายไปเรียนหนังสือในเมืองพร้อมพ่อและแม่ ส่วนไอ้น้อยยังคงอยู่เป็นคนพื้นที่ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนไอ้สนจนมาถึงวันนี้วันที่เพื่อนรักกลับมา ถึงสถานที่ที่เคยสนุกสนานกันมา ริมน้ำคลองแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นกกและเถาวัลย์ของต้นไม้ใหญ่พันกันรกช่วยบดบังแสงแดดจนดูมืดครึ้ม เงาของสะพานไม้เก่าทอดยาวยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด เงียบสงัด แมลงวันบินวนไปมา เสียงนกร้องก็เงียบหายไป เหลือเพียงเสียงน้ำไหล เอื่อยๆ ที่ฟังดู น่าขนลุก แสงแดดเริ่มสาดแสงสีทองผ่านกิ่งก้านใบไม้ลงมาบนผิวน้ำ คลองที่นิ่งสนิทสะท้อนเงาของต้นไม้และท้องฟ้า ฉากนี้ดูสวยงามแต่กลับแฝงไว้ด้วยความน่ากลัว ไอ้สนและไอ้น้อยรู้สึกขนลุกซู่ หัวใจเต้นรัว เมื่อจู่ๆทั้งคู่ได้ยินเสียงร้องไห้มันฟังดูเศร้าโศกเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ไอ้สนค่อยๆลุกขึ้นยืนมองไปยังฝั่งตรงข้าม แสงแดดที่อ่อนแรงทำให้มองไม่ชัดแต่เขาเห็นเงาดำๆยืนอยู่ริมน้ำเงาดำนั้นค่อยๆเคลื่อนไหวก้มหน้าลงร้องไห้ ไอ้สนรู้สึกกลัว
ไอ้น้อย เห็นใครตรงนั้นหรือเปล่าเหมือนนั่งร้องไห้อยู่
เห็นอยู่ กูว่ามันแปลกๆนะ
แต่ความอยากรู้อยากเห็น ก็เอาชนะความกลัว ไอ้สนตัดสินใจจะเดินข้ามสะพานไม้เล็กๆ ไปหาเงาดำนั้น
ไอ้สน มึงจะไปไหน กูว่ากลับกันดีกว่า
ไอ้สนไม่ได้ฟังไอ้น้อยพูด กลับลุกขึ้น เดินตรงไปที่สะพานเสียงร้องไห้ ก็ดังขึ้นชัดเจนขึ้น ไอ้สนรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง เย็นเยือกไหลผ่านร่างกายขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แต่เขาก็หยุดไม่ได้ราวกับถูกดึงดูดด้วยพลังลึกลับ ส่วนไอ้น้อย ได้แต่ยืนมองเพื่อนเดินข้ามสะพานไป เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เงาดำนั้นก็ค่อยๆหันมา ไอ้สนเบิกตากว้าง ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น หญิงสาวผมยาวสีดำขลับ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาสีดำสนิทกำลังจ้องมองเขาด้วยความเศร้าโศก ปากของเธอกลั้นร้องไห้ แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา ไอ้สนยืนนิ่งไม่กล้าขยับเขาไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้ คือใคร มาจากไหนและทำไมถึงร้องให้เขารู้สึกกลัว แต่ก็รู้สึกสงสารหญิงสาวคนนี้
ไอ้สนกลับมา
น้อยตะโกนลั่น เสียงร้องไห้ ดังก้องไปทั่วสะท้อนไปตามผืนน้ำคลองเก่าแก่ ไอ้สนตัดสินใจว่าเขาจะต้องช่วยหญิงสาวคนนี้เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เรื่องราวของไอ้สนและน้อยเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับอะไรอีกมากมาย เส้นทางนี้เต็มไปด้วยอันตราย เต็มไปด้วยความลับ เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำ เหตุการณ์ที่สองแสงสีฟ้า ไอ้สน ยืนนิ่งใจเต้นรัวความกลัวค่อยๆกัดกินเขาเสียงร้องไห้ของหญิงสาวเงียบหายไป เหลือเพียงความเงียบสงัดที่กดดัน เขาค่อยๆมองไปยังต้นเสียง ทันใดนั้นแสงสีฟ้าเรืองรองก็ปรากฏขึ้นริมน้ำ แสงไฟนั้นล่องลอยไปมา ราวกับดวงวิญญาณที่หลงทาง มันส่องสว่างขึ้น สว่างลงสว่างขึ้น สว่างลง ไอ้สนเบิกตากว้างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแสงสีฟ้านั้นดูสวยงามแต่ก็ดูน่ากลัว มันส่องแสงสะท้อนผิวน้ำ ส่องไปยังใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาว หญิงสาวยืนนิ่งไม่ขยับดวงตาสีดำสนิทของเธอ จ้องมองแสงไฟด้วยความเศร้าโศก ราวกับว่าเธอพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ไอ้น้อย ตะโกนเรียกเพื่อนเท่าไรก็ไม่ตอบ ไอ้น้อยตัดสินใจข้ามสะพานตามไปอย่างเร็ว ตรงเข้าไปดึงแขนเพื่อนเพื่อเรียกสติไอ้สน
ไอ้สนกลับกันดีกว่ากูกลัว
ขณะนี้ไอ้สนรู้สึกกลัวเช่นกัน แต่ก็รู้สึกดึงดูดด้วยพลังลึกลับของแสงสีฟ้า เขาอยากรู้ว่าแสงนั้นมาจากไหน มันมีความหมายอะไร ไอ้สนสะบัดมือไอ้น้อยออกไป เขาค่อยๆ ก้าวเท้าเดินเข้าไปหาแสงนั่นหัวใจของเขาเต้นรัว ขาของเขารู้สึกหนักอึ้ง ราวกับว่า มีอะไรบางอย่างกดที่ขาเอาไว้ เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ แสงไฟสีฟ้าก็สว่างขึ้นสว่างจ้าจนไอ้สน ต้องหลับตา ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองก็ดังก้องไปทั่วไอ้สนเปิดตาขึ้น มองไปยังแสงไฟนั่น แต่แสงไฟก็หายไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบสงัดที่น่ากลัว ไอ้สนไอ้น้อยยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่รู้ว่าหญิงสาวหายไปไหน ทั้งคู่เหลือเพียงความกลัวความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็นเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อไป ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำเหตุการณ์ที่สามหญิงสาวผมยาว ไอ้สนและน้อย ยืนนิ่งใจเต้นรัว ความกลัวค่อยๆกัดกินเขาแสงสีฟ้าเรืองรองหายไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบสงัดที่น่ากลัว ทันใดนั้น ผิวน้ำในคลอง ก็สั่นระริกเกาะคลื่นเล็กๆไอ้สนเบิกตากว้างมองไปยังจุดที่คลื่นสั่น เงาสีดำค่อยๆปรากฏขึ้นลอยขึ้นจากผิวน้ำ เงานั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น กลายเป็นหญิงสาวผมยาวสีดำขลับใบหน้าของเธอซีดเผือดดวงตาสีดำสนิทจ้องมองไอ้สนด้วยความเศร้าโศก ไอ้สนรู้สึกกลัวแต่ก็รู้สึกสงสารหญิงสาวเขาไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้คือใคร มาจากไหนและทำไมถึงร้องไห้ หญิงสาวลอยอยู่บนผิวน้ำ ไม่ขยับน้ำตาไหลรินอาบใบหน้าซีดเผือดเธอพยายามเอื้อมมือมาหาไอ้สน ราวกับต้องการขอความช่วยเหลือไอ้สนลังเลเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอะไร เขาไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นผีหรือไม่แต่เขาก็รู้สึกสงสารเธอ ส่วนไอ้น้อยตอนนี้ขาแข็งพูดอะไรไม่ออกได้แต่ยืนมองไอ้สนกับหญิงสาว ไอ้สนค่อยๆยื่นมือออกไปเอื้อมไปสัมผัสปลายนิ้วของหญิงสาวปลายนิ้วของเธอเย็นเฉียบ ราวกับน้ำแข็งทันใดนั้นคลื่นน้ำก็กระเพื่อมอย่างแรง หญิงสาวก็ร้องไห้ดังขึ้นน้ำตาไหลอาบใบหน้าร่างกายของเธอสั่นระริกราวกับว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดไอ้สนรีบดึงมือกลับเขาตกใจกลัวเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวจ้องมองไอ้สนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าราวกับว่าเธอต้องการบอกอะไรบางอย่าง แต่เธอพูดอะไรไม่ได้ไอ้สนค่อยๆก้มลง เอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของหญิงสาว สัมผัสนั้นของเธอเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง คราวนี้ไอ้น้อยกระชากแขนไอ้สนอย่างแรงจนทำให้ ไอ้สนได้สติพร้อมทั้งดึงตัวออกมาจากบริเวณนั้นไอ้น้อยนั้น รู้แล้วว่าหญิงสาวคนนี้คือใครแต่ไอ้สนน่าจะไม่รู้เพราะมันไม่ได้อยู่ที่นี่มานาน เธอคือวิญญาณของนางพราวหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของเธอถูกกักขังไว้ริมคลองแห่งนี้ไม่สามารถไปไหนได้ ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำเหตุการณ์ที่สี่คำขอร้อง
ไอ้สนนั่นไม่ใช่คนนะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
ไอ้สนและน้อยยังคงจ้องมองไปที่เงานั้นหญิงสาวผมยาวสีดำขลับ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเขาด้วยความเศร้าโศก เงานั้นเอ่ยร้องด้วยน้ำเสียงแหบพร่าราวกับเสียงจากอีกภพหนึ่ง
ช่วยด้วยฉันถูกกักขังอยู่ที่นี่
ไอ้สนตกตะลึงเขาไม่เชื่อหูตัวเอง หญิงสาวคนนี้พูดได้ เงาดำย้ำคำพูดของเธออีกครั้ง
ช่วยฉันด้วย ฉันถูกกักขังอยู่ที่นี่ วิญญาณของฉันถูกกักขังไว้ไม่สามารถไปไหนได้
ตอนนี้ไอ้สนรู้สึกสงสารนางแต่ก็กลัว จนทำอะไรไม่ถูกและเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เงาดำเอื้อมมือมาหาไอ้สน
ช่วยฉันด้วย ฉันทนทุกข์ทรมานมานานแสนนาน ฉันอยากไปเกิดใหม่
ไอ้สนตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน เดินกลับเข้าไปหาค่อยๆยื่นมือออกไปสัมผัสปลายนิ้วของเงาดำนั้น ปลายนิ้วของเธอยังคงเย็นเฉียบ ราวกับน้ำแข็ง นางนั้น ยิ้มให้ไอ้สนรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความหวัง
ขอบคุณ ฉันรู้ว่าคุณจะช่วยฉันได้
ไอ้สนเหมือนถูกมนต์สะกดรู้สึกมุ่งมั่นเขาจะต้องช่วยเธอ ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำเหตุการณ์ที่ห้าคำสัญญา ไอ้สนจินตนาการถึงความทรมานที่เธอต้องเผชิญถูกกักขังอยู่ริมคลองแห่งนี้ วิญญาณของเธอไม่สามารถไปไหนได้ ไอ้สนหันไปมองหน้าไอ้น้อยและมองไปรอบๆคลองแห่งนี้บรรยากาศมืดมิดเงียบสงัด
ไอ้สนทำไมไม่ฟังกู คนที่คุยด้วยคือนางพราว เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมที่นี่
เธอเป็นใครนะและใครฆ่าเธอ ไอ้น้อยฉันสงสารเธออยากจะช่วยปลดปล่อยเธอ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง
เอางี้พรุ่งนี้เราไปหาตาชาญกัน จำตาชาญได้นะ แกรู้เรื่องนี้ดี
จำได้สิแกเคยช่วยไล่วิญญาณให้พวกชาวบ้านที่เดือดร้อน พราวฉันสัญญาว่าจะกลับมาช่วยเธอ
ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำเหตุการณ์ที่หกตำนานผีพราย ไอ้สนและน้อยตัดสินใจเดินไปหาตาชาญในหมู่บ้าน ชายชราผู้นี้มีอายุมาก อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มายาวนานเขาเป็นผู้รู้เรื่องราวต่างๆเมื่อไอ้สนและน้อยไปถึงตาชาญกำลังนั่งสูบบุหรี่ อยู่หน้าบ้าน ไอ้สนยกมือไหว้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังตาชาญฟังเรื่องราวของไอ้สนด้วยความสนใจ เมื่อเขาฟังจบก็พ่นควันบุหรี่ออกมาช้าๆ
เจ้าเจอผีพรายเข้าแล้วลูกชาย นางพราวเธอเป็นผีพรายที่อาศัยอยู่ในคลองแห่งนี้ เธอฆ่าตัวตายวิญญาณของเธอ จึงถูกกักขังไว้ไม่สามารถไปไหนได้
ไอ้สนตกใจเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องผีพรายจะเป็นเรื่องจริงและในคลองนั้น จะมีเรื่องราวแบบนี้ตาชาเล่าต่อว่านางพราวเธอเป็นหญิงสาวที่สวยเธอมีสามีชื่อไอ้เสือแต่แล้ววันหนึ่ง ไอ้เสือก็ถูกฆ่าตายนางพราวเสียใจมากเธอมาฆ่าตัวตายที่คลองนั้นตามสามีวิญญาณของเธอก็เลยกลายเป็นผีพราย
ตาชาญแล้วเราจะช่วยปลดปล่อยเธอได้หรือเปล่าครับ
จริงๆก็ได้ แต่ข้าก็อายุมากแล้วไม่อยากยุ่งเรื่องพวกนี้ เพราะมันไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้น
แต่เธอขอร้องผมให้ช่วยครับเธอบอกทรมานอยากไปเกิด
มันเป็นเวรกรรมเอางี้ข้าจะช่วยก็ได้ พวกเอ็งไปกับข้า และช่วยเตรียมของให้สักหน่อย
ไอ้สนจดบันทึกรายละเอียดต่างๆที่ต้องเตรียม พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ ตาชาญ มอบเครื่องรางพร้อมของขลังให้กับไอ้สนและน้อย
เอาไว้ป้องกันตัวนะลูกชายเตรียมตัวให้ดี เจอกัน คืนพระจันทร์เต็มดวง
ไอ้สนและน้อย รับเครื่องรางของขลังมาไว้ด้วยความเคารพเขาลาลุงชาญมุ่งหน้ากลับทันที ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำ เหตุการณ์ที่เจ็ด พิธีกรรม ไอ้สนและน้อยพร้อมตาชาญกลับไปที่ริมคลองมองไปที่ผิวน้ำ คืนนี้เหมาะเพราะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง ทั้งหมดจัดตั้งเครื่องเซ่นไหว้จุดเทียนไขจัดเรียงอุปกรณ์ที่ต้องใช้ มีดหมอหวายข้าวสารและน้ำมนต์ ตาชาญนั่งหลับตาลงสวดมนต์คาถา บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด ลมพัดเย็นสบายเสียงแมลงร้องระงม ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอันน่ากลัว ก็ดังก้องขึ้น ตาชาลืมตาขึ้นและทุกคนมองไปรอบๆ หลังจากทุกสิ่งสงบลงนางพราวปรากฏตัวขึ้น ยืนอยู่ตรงหน้าเขาใบหน้า ซีดเผือดดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเขาด้วยความเศร้าโศก ไอ้สนรู้สึกสงสารนางพราวเขารู้ว่าถึงเวลาแล้วเขาไอ้น้อยตาชาญเริ่มทำพิธีกรรมต่อสวดมนต์คาถาด้วยเสียงที่ดังขึ้น นางพราวค่อยๆลอยขึ้นจากผิวน้ำ แสงสว่างสีขาวโอบล้อมร่างกายของเธอ ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำ เหตุการณ์ที่แปดการต่อสู้ เหล่าวิญญาณร้ายในคลองพยายามขัดขวางพิธีกรรม ผิวน้ำในคลองเริ่มสั่นระรัวก่อคลื่นเป็นวงกว้าง ไอ้สนเบิกตากว้าง มองไปยังจุดที่คลื่นสั่น ลมกรรโชกแรงขึ้น บรรยากาศแปรปรวนเหมือนฝนจะตกลมนั้นแรงขึ้น จนทำให้เทียนไขดับลง แต่โชคดีที่มีแสงจันทร์ ไอ้สนและน้อย ตกใจแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะต้องต่อสู้ ตาชาญสวดมนต์คาถาต่อ แสงสว่างจ้าขึ้นแผ่กระจายออกมาจากเครื่องรางของขลัง ขับไล่ความมืดมิดเผยให้เห็นร่างของตาชาญยืนนิ่ง ท่ามกลางวงล้อมของวิญญาณร้าย ตาชาญหยิบมีดหมอตวัดไปมาพร้อมกำข้าวสาร แล้วสาดออกไปจากมือเหล่าวิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ลมกรรโชกแรงขึ้นราวกับพายุจนทำให้ไอ้สนและน้อยล้มลง
วิญญาณร้าย พวกนี้มันไม่ยอมง่ายๆ
เหล่าวิญญาณร้ายยังคงพยายามโจมตีตาชาญต่อ ตาชาญสวดคาถาดังขึ้นแสงสว่างของเครื่องรางนั้นสว่างจ้าขึ้นเหล่าวิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แสงจากเครื่องรางนั้นทำให้พวกมันถอยร่น เกินกว่าจะต้านทานได้เหล่าวิญญาณร้ายหายไปในที่สุด ตาชาญหลับตาจดจ่อกับพิธีกรรมต่อ ผีพรายและเสียงกระซิบจากสายน้ำ เหตุการณ์ที่เก้าปลดปล่อย ไอ้สนรู้ว่าวิญญาณของนางพราวกำลังจะได้รับการปลดปล่อย ตาชาญสวดมนต์คาถาต่อไป จนกระทั่งแสงสว่างสีขาวจ้ารอบตัวนางพราว นางพราวยิ้มให้ทุกคนรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสุข
ขอบคุณมาก ฉันจะไปเกิดใหม่แล้ว
นางพราวค่อยๆลอยหายไป แสงสว่างสีขาวก็จางหายไป ไอ้สนรู้ว่าพวกเขาทำสำเร็จแล้ว เขาปลดปล่อยวิญญาณของนางพราวได้แล้ว เขารู้สึกโล่งใจและมีความสุขเขารู้ว่านางพราวจะไปสู่สุคติ
ตาชาญขอบคุณมากครับที่ช่วยผมสองคน
ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อย ก็ได้ช่วยปลดปล่อยนางพราว ให้ได้ไปที่ชอบที่ชอบและขับไล่ วิญญาณร้ายไปจากที่นี่ด้วย
ไอ้สนและน้อยขอบคุณตาชาญพร้อมเก็บเครื่องเซ่นไหว้และของประกอบพิธี ทั้งหมดเดินทางกลับบ้าน ในที่สุดแสงสว่างก็ชนะความมืด ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมผจญภัยสุดระทึกนี้กับเราหากคุณสนุกกับเรื่องราวโปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยครับ และสามารถรับฟังเรื่องราวสยองขวัญเรื่องอื่นในช่องนี้พร้อมเรื่องใหม่ในสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณทุกท่านฝันดี